สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟังโดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า วิศวกรแหวกแนว ตอนที่สี่ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ประตูบานนั้นหลุดลงมากองอยู่บนพื้นดิน ท่ามกลางเสียงหัวเราะอย่างขบขัน สีนางว่าเสียงอหาย นิกรยกมือเกาศีรษะมองดูรถของเขาอย่างหมั่นไส้ แล้วกวักมือเรียกเจ้าแห้วมาหา ปุโธ มึงจะหัวเราะหาหอกอะไรวะ เดี๋ยวก็เกิดเตะปากกันขึ้นเท่านั้นเอง เจ้าแห้วพูดพลางหัวเราะพลาง <laughs> รับประทาน มันขันจนกลั้นไม่อยู่ขอรับ <laughs> รับประทาน ประตูรถคันนี้มันช่างหลุดง่ายเหลือเกิน <laughs> นิกรค้อนประหลับประเหลือก ไม่ต้องพูดมาก ยกประตูเวียงไปในพุ่มไม้นั่น อย่าให้มันมาเกะกะ ข้าจะทดลองรถของข้า เจ้าแห้วปฏิบัติตามคำสั่งของนายจอมทะเลนทันที นิกรก้าวขึ้นไปนั่งประจำที่คนขับ ขณะนี้เขาได้ไขลานรถไว้เต็มที่แล้วทั้งสามลาน แต่มีเครื่องบังคับห้ามลานไว้ การบังคับรถก็เพียงแต่ปลดเครื่องบังคับเท่านั้นเอง นิกรใจเต้นระทึกผิดปกติ เขาไม่แน่ใจว่า รถของเขาจะแล่นได้ เพราะน้ำหนักของรถมีไม่น้อย กำลังของลานอาจจะไม่เพียงพอบังคับเพลาล้อให้หมุน นิกรถอนหายใจลึกๆ ประนมมือขึ้นเหนือศีรษะ เจ้าพระคุณ พระเสื้อเมือง พระกางเกงเมือง ผีสางเทวดา เจ้าพ่อเจ้าแม่ พระภูมิเจ้าที่ เทวดาเดินดินกินข้าวแกง ช่วยลูกด้วยเถิด อย่าให้ลูกแพ้เขา ถึงกับต้องกินขี้หมาเลย ครั้นแล้ว นิกรก็ปลดเหล็กบังคับลานออก รถ เอ็ม ยี แล่นปราดออกจากที่ประมาณสองเมตรอย่างรวดเร็ว แล้วหกหน้าหกหลัง ด้วยอำนาจของลานที่ทำให้เกิดแรงดัน ใครต่อใครหัวเราะกันงอหาย คุณหญิงวาดลงลูกคอเอิกอาร์ก ท่านวิ่งเข้ามายืนข้างรถ เอ็ม ยี แล้วกล่าวถามหลานชายของท่านด้วยเสียงหัวเราะ เฮ้ย แกขี่รถ หรือแกขี่วัวพยศไว้ก่อน นิกรพยายามบังคับมันจนสุดความสามารถ เอ็มยีเต้นคองก้าอยู่สักครู่ก็แล่นจูดไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูง พุ่งเข้าหาเดอโซโต้คันใหม่เอี่ยมของเจ้าคุณปัจจนึก ซึ่งจอดอยู่หน้าโรงเก็บรถยนต์ เจ้าคุณปัจจนึกเย็นวาบไปหมดทั้งตัว ไอ้กรบันไลแล้ว ช่วงนี้เนื้อหาบางส่วนหายไปนะคะ คุณหญิงว่าชักฉิว ก็เมื่อสาวๆดิฉันไม่เคยร้องนี่คะ เจ้าคุณนี่พิลึกคนเชียว ดิฉันเอาปากของเจ้าคุณมาร้องเมื่อไหร่ สมัยนี้ผู้หญิงย่อมมีเสรีภาพเท่ากับผู้ชาย อย่ามาทำอวดดีมาว่าหน่อยเลยเดี๋ยวมาเดือดขึ้นมาก็ได้เกิดใช้กำลังกันขึ้นเท่านั้น เจ้าคุณประสิทธิ์รีบยกมือไหว้ภรรยาของท่าน จ้าจ้า เชิญแหกปากตามสบาย ฉันไม่ว่าอะไรหรอก ฉันเคยเห็นแต่สาวๆเขาร้องไว้ นี่คนแก่ร้องไว้เพิ่งเคยเห็น พลพัชราภรณ์เดินเข้ามาประคองเจ้าคุณปัจจนึกให้ลุกขึ้นด้วยความลำบากยากเย็น ท่านเจ้าคุณมองไปทางหน้าโรงรถ ท่านแลเห็นนิกรกำลังดึงรถ เอ็ม ยี ของเขาให้ถอยออกมาจากรถเดอโซโต้ หมด ไอ้กรทำป่นหมดแล้ว อย่างน้อยก็ต้องเสียค่าซ่อมหลายพันบาท รถเพิ่งซื้อมาได้สามสี่วันเท่านั้นเอง โธ่ น่าเสียดายแท้ๆนิกรร้องตะโกนเรียกเจ้าแห้วให้ไปช่วยเขา เจ้าแห้ววิ่งเหยาะๆเข้าไปหา นิกรกับเจ้าแห้วช่วยกันเข็นรถออกมากลางถนน และนิกรก็ขึ้นไปนั่งบนรถไขลานของเขา แย่เว้ย นิกรครางเบาๆ รถมันทรยศซะแล้ว สงสัยว่าลานขาดแน่ตอนที่ชนกับเดอโซโต เจ้าแห้วหัวเราะฮือฮือ <laughs> รับประทานลองดูอีกทีสิขอรับ นิกรเม้มปากแน่น ประนมมือไว้ระหว่างหน้าอก แล้วขอพรวอนไหว้เทพยดาอารักษ์อีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็ลงมือบังคับรถของเขา พอปลดคันบังคับ เอ็ม ยีก็แล่นถอยหลัง ตรงเข้ามาหาคณะพรรคสี่สหายกับท่านผู้ใหญ่และสี่นางอย่างรวดเร็ว ทุกคนใจหายวาบ เพ่นแผลวกันไปคนละทางสองทาง เจ้าคุณประสิทธิ์คว้ามือคุณหญิงของท่าน วิ่งตื้อเข้าไปในพุ่มพุทธรักษา รถมหาภัยชนเสาตึกเสียงสนั่น เอ็ม ยีพังยับ ล้อทั้งสี่ล้อหลุดแบะกองอยู่บนถนน นิกรปีนลงจากรถอย่างหัวเสีย เขามองดูรถยนต์โกโรโกโสของเขา และยกเท้าถีบหน้าหม้อ นี่แน่ ไม่รักดีซะเลย เจ้าคุณปัจจนึกเอตโรลั่น ลำบากนักก็อย่าทดลองอีกเลยโว้ย หมด แข้งขาถลอกปอกเปิกไปตามกัน รถเปรตอะไรกันวะ แล่นถอยหลังเร็วยังกับรถไฟ นิกรหัวเราะฮือฮือ ผมได้พยายามจนสุดความสามารถแล้วครับ ท่านเจ้าคุณสั่นศีรษะช้าๆ แล้วท่านก็สะดุ้งโหยง เมื่อแลเห็นเสียงหวนนั่งอยู่บนคบไม้ของต้นนกยูงใหญ่ เฮ้ย เจ้าคุณปัจจนึกอุทาน พลางหัวเราะ ฮะ ดันขึ้นไปทำไมโว้ย เสียงหวนทำหน้าครึ่งยิ้มครึ่งแหย่ชอบกล ก็ไม่รู้ว่าจะหลบไปทางไหนนี่ครับ รถไอ้กรน่ะมันถอยหลังได้เร็วราวกับจรวด ผมก็เลยต้องหนีขึ้นต้นไม้ ว้า ลงไม่ได้ซะแล้วล่ะครับ ใครต่อใครต่างพากันออกมาที่ถนน คุณหญิงวาดด่าพึม สี่นางบ่นกระปอดกระแปดไปตามกัน ประภาหกล้มหัวเข่าถลอกเลือดไหลซิบ ด็อกเตอร์ดิเรกเดินเข้ามาหานิกรแล้วกล่าวกับนายจอมทะเลน ไงเว้ย รถของแก ควรจะขายคืนเชียงกงไปได้แล้วไม่ใช่เหรอ นายแพทย์หนุ่มพูดพลางหัวเราะพลาง นิกรฝืนหัวเราะ ฮะ นั่นนะสิ ขายไปได้สักร้อยบาทก็ยังโก้ ดิเรกว่า เป็นอันว่าแกแพ้กันแล้วสินะ ฮ่า นิกรเอตโร แกยังไม่ได้ทดลองขับรถของแกสักนิด จะทึกทักเอาว่ากันแพ้แกได้ยังไง เจ้าคุณปัจจนึกพูดเสริมขึ้น เอาสิดิเรก แกลองรถของแกให้พวกเราดูได้แล้ว สำหรับพ่อ เชื่อเหลือเกินว่า รถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าของแกคันนี้ ต้องแล่นไปได้ เพราะแกไม่เคยทำอะไรไม่สำเร็จ ด็อกเตอร์ดิเรกยิ้มแก้มแทบแตก เขามองดูอาเสี่ยกิมหงวนซึ่งกำลังโหนกิ่งไม้และปล่อยตัวลงมาสู่พื้นดินด้วยความลำบากยากเย็น และดิเรกก็เดินตรงไปที่จี๊ปวิลลี่ของเขา นายแพทย์หนุ่มก้าวขึ้นไปนั่งบนรถประจำที่คนขับ เขาเอื้อมมือเปิดสวิตช์ไฟบังคับรถของเขาเคลื่อนออกจากที่ทันที มันแล่นเงียบกริบด้วยกำลังแบตเตอรี่ไฟฟ้าหกโวลต์ ความเร็วของมันถูกเร่งขึ้นทีละน้อย คณะพรรคสี่สหายต่างตื่นเต้นไปตามกัน และพากันตบมือให้นายแพทย์หนุ่ม ดอกเตอร์ดิเรกบังคับจี๊ปวิลลี่ของเขา แล่นไปจนถึงประตูใหญ่นอกถนน ก็หยุดรถและกลับรถบนถนน และขับมันย้อนกลับมาทางหน้าตึก จี๊ปไฟฟ้าของดอกเตอร์ดิเรกแล่นวนเวียนไปมารอบตึกใหญ่ของบ้านพัชราภรณ์หลายรอบ ในที่สุด นายแพทย์หนุ่มก็บังคับรถหยุดนิ่งห่างจากคณะพรรคของเขาเพียงเล็กน้อย เสียงตบมือดังขึ้นอีก เจ้าคุณประสิทธิ์กับคุณหญิงวาด พาสี่นางกับคณะพรรคสี่สหายเข้ามาห้อมล้อมด็อกเตอร์ดิเรก หลายต่อหลายคนต่างชมเชยความสามารถของเขา
เก่งมาก
เจ้าคุณประสิทธิ์พูดยิ้มยิ้ม
อาคิดว่าแกไม่ใช่คนแน่นอน เออ แกเป็นเทวดาองค์หนึ่ง
ดอกเตอร์ดิเรกทำหน้าชอบกล
การสร้างรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า เป็นเรื่องเล็กสำหรับผมครับคุณอา อย่างเนี้ยเรียกว่าขี้ผง
พลหัวเราะฮือฮือ
เลยคุยโม้เลย
ดิเรกทำตาเขียว
ไม่ใช่โม้เว้ย กันทำได้จริงๆ แกก็ได้เห็นประจักษ์แก่ตาของแกเองแล้ว มันจะยากอะไรวะ ฝรั่งเขาคิดทำมาก่อน แต่ปัญหาที่แก้ไม่ตกก็คือว่า รถยนต์ไฟฟ้าแบบนี้ ต้องอัดแบตเตอรี่บ่อยๆ แบตเตอรี่หม้อหนึ่งมันจะแล่นไปได้ไกลไม่ถึงห้าไมล์ แล้วก็ต้องเปลี่ยนหม้อไฟอีก
เจ้าคุณปัจจนึกถามว่า
ทำไมแกไม่คิดหาวิธีให้แบตเตอรี่ชาร์จไฟได้ในตัวเอง จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ ถ้าแกทำได้ บริษัทน้ำมันก็คงจะขอลิขสิทธิ์สมองของแกนับพันล้านทีเดียว
นายแพทย์หนุ่มอมยิ้ม
ถ้าผมคิด ผมเชื่อว่า ผมต้องคิดสำเร็จ แต่ผมไม่มีเวลาพอที่จะคิดสร้างรถยนต์ใช้พลังงานไฟฟ้า งานอื่นของผมยังมีอีกมากครับ โดยเฉพาะงานช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ป่วยไข้
คุณหญิงวาดกล่าวขึ้นบ้าง คนอย่างพ่อดิเรก เขาเรียกว่าไม่เสียชาติเกิด นิกรว่า
และคนอย่างผมล่ะครับคุณอา
คุณหญิงหันมายิ้มให้หลานชายของท่าน คนอย่างแก เขาเรียกว่า นิกรรีบพูดขัดขึ้นทันที
ไม่ต้อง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 ครับ ผมรู้แล้ว
อาเสี่ยกิมหงวนพยักหน้ากับนายแพทย์หนุ่ม
แกชนะไอ้กรแล้ว แกพนันอะไรไว้กับมันไม่ใช่เหรอ
นิกรทำคอย่น และขยับเท้าเหมือนกับจะเตะเสียงหวน
ดิเรกมันจะลืมอยู่แล้วเสือกพูดออกมาได้
นายแพทย์หนุ่มหัวเราะลั่น
<laughs> ไม่มีวันลืมแล้วโว้ย บัดนี้แกแพ้กันอย่างเด็ดขาดแล้ว แกต้องกินขี้หมาแห้งหนึ่งก้อนตามสัญญา ลูกผู้ชายเสียชีพอย่าเสียสัตว์
คราวนี้นิกรทำหน้าเหมือนกับจะร้องไห้
แกไปหามาให้กันซิ
ด็อกเตอร์ดิเรกเปลี่ยนสายตามาที่เจ้าแห้วแล้วพูดพลางหัวเราะพลาง
ไอ้แห้ว ไปหาขี้หมาแห้งมาให้สักก้อน เร็ว ข้าจะให้ไอ้กรกิน
รับประทานเอาก้อนใหญ่หรือก้อนเล็กขอรับ นิกรตวาดแวด
ก้อนเล็กสิเว้ย ก้อนใหญ่กว่าจะกระเดือกเข้าไปหมดก็รากเขียวรากเหลือง ดูแกช่างไม่เอื้อเฟื้อกันซะเลย
เจ้าแห้วยิ้มแห้งๆหันมาทางนายแพทย์หนุ่ม รับประทานเอาแห้งทีเดียวนะขอรับ
อ๋อได้ ถ้าแห้งหาไม่ได้เอาสดๆก็แล้วกัน
นายจอมทะเลนทำคอย่น
ไม่ไหวเว้ย ขี้หมาสดๆกลิ่นมันแรงยิ่งกว่าทุเรียนเป็นไหนๆ อย่าให้กันหม่ำขี้หมาสดๆเลยวะ
คณะพักสี่สหายต่างหัวเราะครืน เจ้าแห้วรีบพาตัวเดินไปจากที่นั้น สักครู่เขาก็กลับมาพร้อมด้วยห่อใบตองห่อหนึ่ง ซึ่งในห่อนั้นคือมูลสุนัขที่แห้งสนิทแล้ว เจ้าแห้วส่งห่อขี้หมาให้ด็อกเตอร์ดิเรกอย่างนอบน้อม รับประทานมีอยู่ก้อนเดียวพอดีขอรับ นอกจากนั้นมีแต่สดสด กำลังบ้าแดดเหม็นคลุ้งไปหมด นายแพทย์หนุ่มค่อยๆแก้ห่อใบตองออกดู สี่นางกับคุณหญิงวาดต่างถอยหลังกรูดไปตามกัน เจ้าคุณปัจจนึกกับเจ้าคุณประสิทธิ์มองดูหน้ากันแล้วทำหน้าเบ้ พลกับเสียงวนหัวเราะหึหึ เมื่อแลเห็นด็อกเตอร์ดิเรกหยิบก้อนขี้หมาแห้งส่งให้นิกรอย่างหน้าตาเฉย
เฮ้ นักกีฬาต้องรู้แพ้รู้ชนะ พยายามกินเสียไอ้กร
นายแพทย์หนุ่มพูดอย่างเป็นงานเป็นการ นิกรทำปากแบะยื่นแล้วร้องไห้
โธ่ ไม่ควรพนันกับแกเลย <laughs>
เสียงหวนหัวเราะกาก
ขี้แยจริงเว้ย เมื่อแพ้เขาก็ต้องกินสิ
นายจอมทะเลนยกหลังมือเช็ดน้ำตา แล้วรับก้อนขี้หมาแห้งขนาดเมล็ดเงาะมาจากด็อกเตอร์ดิเรก ยกขึ้นพิจารณาดูอย่างรันทดใจแสนสาหัส สักครู่ก็หันมาพยักพเยิดกับเจ้าแห้ว
ไปตักน้ำมาให้ข้าสักขันเถอะวะไอ้แห้ว เห็นจะต้องกินแบบกลืนยาลูกกลอน แต่เคี้ยวคงอ้วกแตกแน่
เจ้าแห้วทำท่าผะอืดผะอมเต็มทน วิ่งตื่อขึ้นไปบนตึก สักครู่ก็กลับลงมาพร้อมด้วยน้ำเย็นหนึ่งแก้ว เจ้าแห้วส่งแก้วน้ำให้นิกรด้วยความสังเวชใจ
รับประทานเวลาหย่อนเข้าไปในคออย่าหายใจเชียวนะขอรับ เท่ากับเราดับกลิ่นเหม็นไปในตัว เอาสิขอรับ รับประทานจะได้รู้แล้วรู้รอดกันที รับประทานเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ ผมก็เพิ่งได้มีวาสนาเห็นคนกินขี้หมาวันนี้แหละ ส่วนหมารับประทานขี้คน ผมเคยเห็นมามากต่อมากแล้วขอรับ
นิกรทำตาเขียวกับเจ้าแห้ว
อย่าพูดมากเลยวะ ถอยออกไปห่างๆเถอะ กำลังหน้าสิวหน้าขวานเว้ย
เจ้าแห้วรีบล่าถอยออกไป คณะพักสี่สหายกับท่านผู้ใหญ่และสี่นางตลอดจนคนใช้ชายหญิงของบ้านพัชราภรณ์ ต่างพากันมองดูนายจอมทะเลนเป็นตาเดียว ทุกคนยืนนิ่งเฉยไม่กระดุกกระดิก เว้นแต่คุณหญิงวาดคนเดียวซึ่งทำคอขย้อนเพราะอยากจะอ้วก ในที่สุด นิกรก็แหงนหน้าขึ้นแล้วอ้าปากกว้าง เขายัดก้อนขี้หมาแห้งก้อนนั้นเข้าไปในปากของเขา แล้วยกแก้วน้ำดื่มเข้าไป หลับหูหลับตากลืนขี้หมาลงไปในท้องด้วยความผะอืดผะอมเหลือที่จะกล่าวแล้ว
ตายแน่ กู
คุณหญิงวาดร้องเสียงหลง
ไอ้กรกินขี้หมา
แล้วท่านก็รีบวิ่งจูดขึ้นไปบนตึก นายแพทย์หนุ่มผิวปากเบาๆ มองดูหน้านายจอมทะเลนอย่างขบขัน
เป็นยังไงบ้างไอ้กร
นิกรยักคิ้วแล้วหัวเราะ
ฮะ เข้าทีดีเหมือนกันเว้ย รสเค็มนิดหน่อยแล้วก็เฟือนๆบอกไม่ถูก นี่ถ้าหากว่าเอาชุบแป้งทอดให้กรอบแล้วก็ กันคิดว่า กันจะกินได้อย่างสบายทีเดียว วันหลังเห็นจะต้องลองทำกินดูสักที อันที่จริงก็ไม่เห็นจะน่าเสียหายอะไร หมามันกินขี้เราได้ เราก็ควรจะกินขี้มันได้เช่นเดียวกัน
พลพูดขึ้นดังๆ
คลื่นไส้เว้ย เลิกพูดกันสักที พยายามหาเรื่องที่น่าฟังมาคุยกันดีกว่า อ่าหมอเว้ย กันคิดว่า บัดนี้ถึงเวลาแล้ว ที่แกควรจะสร้างรถยนต์ไฟฟ้าออกจำหน่าย ไทยเราไม่มีบ่อน้ำมัน ถึงมีที่อำเภอฝางก็อีกไม่ต่ำกว่าหมื่นปีกว่าจะขุดมาใช้กันได้ รถยนต์ในเมืองไทยก็มีตั้งแสนคันแล้ว แกน่าจะสร้างรถยนต์ไฟฟ้าออกจำหน่าย มือชั้นแก นักวิทยาศาสตร์ที่เฉลียวฉลาดอย่างแก คงสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องต้องอัดแบตเตอรี่บ่อยๆได้ ออร่ายออร่าย ไม่ยากอะไรเลย ถ้ากันคิดกันก็ต้องทำสำเร็จ
เสียงหวนสนับสนุนดอกเตอร์ดิเรกทันที
กันจะออกทุนให้แกเองเอาไหมล่ะ หาซื้อที่เข้าสักแปลงหนึ่ง แล้วก็สร้างโรงงานทำรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่แห้ง ไม่ช้าเงินทองก็จะไหลมาเทมา รถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์น้ำมันเบนซินจะไม่มีความหมาย
นิกรว่า
กันก็จะพยายามสร้างรถไขลานของกันต่อไป
พลยกฝ่ามือผลักหน้าในจอมทะเลนค่อนข้างแรงแล้วหัวเราะฮือฮือ
เฮ้อ ลำบากนักก็อย่าทำเลยวะ รถของแกมันรุ่มร่ามเหลือเกิน แกมันไม่มีหลักวิชาในการสร้าง พูดง่ายๆไม่มีความรู้ในวิศวกรรมเครื่องยนต์นั่นเอง
เจ้าคุณปัจจนึกยกมือรวบผมนิกรกระชากเบาๆแล้วกล่าวว่า
อะไรก็ช่างเถอะ แกเอารถเดอโซโต้ไปซ่อมใช้ให้พ่อก็แล้วกัน รถสับปะรังเคของแก ชนรถพ่อป่นปี้หมด
นิกรอมยิ้ม
เอาเถอะครับ พรุ่งนี้ผมจะซ่อมให้ ไม่ยากเย็นอะไรหรอกครับ เอาค้อนค่อยๆเคาะที่บุบให้หาย เอาสีโปลงพื้นแล้วขัดออกจนเรียบเท่ากัน แล้วซื้อสีมาพ่น ใช้กระบอกฉีดยากันยุงแทนเครื่องพ่นสีก็ได้
เจ้าคุณปัจจนึกในตาเหลือก
ให้ช่างเขาซ่อมโว้ยไม่ใช่แกซ่อมเอง ช้าช้า ขืนให้แกซ่อมก็ต้องขายเลหลังเชียงกงไปเท่านั้น
การทดลองรถยนต์ทั้งสองคันได้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ นิกรสั่งคนใช้ให้ช่วยกันลากศพรถ เอ็ม ยี ของเขาไปทิ้งทางหลังบ้าน ส่วนด็อกเตอร์ดิเรก ได้ชวนเพื่อนเกลอของเขาขึ้นรถจี๊ปไฟฟ้าและขับเล่นรอบๆบ้าน ความจริงด็อกเตอร์ดิเรกสร้างรถยนต์ไฟฟ้าเล่นสนุกๆเท่านั้นเอง แต่พวกเพื่อนบ้านใกล้เคียงมีความสนใจกับประดิษฐกรรมของด็อกเตอร์ดิเรกมาก จึงพากันมาขอชมรถจี๊ปที่บ้านพัชราภรณ์ บ้างก็ลองขับขี่ดู รถยนต์ไฟฟ้าของนายแพทย์หนุ่มสามารถทำความเร็วได้ ยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง หลายต่อหลายคนได้ลองขับรถจี๊ปคันนั้น แล้วก็พากันสรรเสริญเยินยอด็อกเตอร์ดิเรก ที่เขามีความสามารถผิดมนุษย์ ในที่สุด หนังสือพิมพ์รายวันหลายฉบับก็ลงข่าวนี้ ด็อกเตอร์ดิเรกณรงค์ฤทธิ์สามารถสร้างรถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่แห้งแทนเครื่องยนต์ได้ บรรดานักหนังสือพิมพ์และช่างภาพต่างหลั่งไหลมาที่บ้านพัชราภรณ์เพื่อถ่ายภาพรถจี๊ปไฟฟ้าและสัมภาษณ์นายแพทย์หนุ่ม นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลก หลังจากนั้นไม่กี่วัน วิทยุต่างประเทศก็กระจายข่าวอย่างครึกโครม ดอกเตอร์ดิเรกจอมนักวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย จะทำให้เจ้าของบ่อน้ำมันในโลกนี้ล่มจมไปตามกัน เพราะเขาสามารถสร้างรถยนต์ใช้ไฟฟ้าแทนเครื่องยนต์ได้แล้ว บ่ายวันนั้น ด็อกเตอร์ดิเรกได้รับโทรศัพท์จากชายลึกลับคนหนึ่ง ซึ่งไม่ยอมบอกชื่อ แต่พูดโต้ตอบกับนายแพทย์หนุ่มเป็นภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่ว ชายผู้นั้นขอเชิญด็อกเตอร์ดิเรกกับคณะไปพบที่ลิลี่บาร์ ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาตรงคืนวันนี้ เพื่อจะเปิดการเจรจาขอซื้อลิขสิทธิ์การสร้างรถยนต์ด้วยจำนวนเงินอันมหาศาล ผู้พูดโทรศัพท์ได้รับรองด้วยเกียรติของลูกผู้ชายว่า ด็อกเตอร์ดิเรกจะไม่ได้รับภัยอันตรายใดๆเลย ขอให้เชิญพรรคพวกร่วมใจไปด้วย ถ้าไม่แน่ใจว่าจะปลอดภัย ก็ให้นำอาวุธปืนติดตัวไป หรือจะพานายตำรวจชั้นอัศวินไปด้วยก็ยังได้ ก่อนจะวางหูโทรศัพท์ เขาบอกแต่เพียงว่า เขาเป็นตัวแทนของบริษัทจำหน่ายน้ำมันตราหอยโข่งตราม้าเทศ ตราพระจันทร์ ดร.ดิเรกเล่าเรื่องนี้ให้คณะพรรคของเขาฟัง รวมทั้งเจ้าคุณปัจจนึกด้วย ท่านเจ้าคุณคัดค้าน ไม่ยอมให้ดร.ดิเรกไปที่ลิลี่บาร์ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาคืนวันนี้ ด้วยเกรงว่า ดิเรกจะถูกหลอกไปฆ่า แต่พลนิกรกิมหงวนเห็นว่าควรไป บริษัทจำหน่ายน้ำมันคงต้องการซื้อลิขสิทธิ์จากดร.ดิเรกจริงๆ เพื่อจะได้ขายน้ำมันต่อไป นายแพทย์หนุ่มตัดสินใจชวนสามสหายกับท่านเจ้าคุณปัจจนึกไปพบตามเวลานัด ดังนั้นก่อนเวลา ยี่สิบนาฬิกาเล็กน้อย คาดิแลกเก๋งคันงาม ก็พาสี่สหายกับท่านเจ้าคุณปัจจนึกมาถึงลีลี่บาร์ สถานลีลาศและภัตตาคารสำหรับคนชั้นสูง ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนวิทยุ อันเป็นถิ่นที่อยู่ของท่านผู้ดีมีเงิน และโดยเฉพาะชาวต่างประเทศ เจ้าแห้วบังคับรถเก๋งคันงามเลี้ยวเข้ามาในลีลี่บาร์อย่างสง่าผ่าเผย และจอดรถในสนามหน้าตึกใหญ่ ซึ่งมีรถเก๋งไม่ต่ำกว่าสิบคันจอดอยู่เรียงราย และมีแขกยามแต่งเครื่องแบบเรียบร้อยคนหนึ่ง ทำหน้าที่เปิดปิดประตูรถและเฝ้ารถ คณะพรรคสี่สหายพร้อมด้วยเจ้าคุณปัจจนึก พากันลงมาจากรถ และยืนรวมกลุ่มกันที่หน้ารถ นายแพทย์หนุ่มแกล้งสัพยอกนิกรว่า
แกขี้เกียจขึ้นไปบนตึกแกจะนั่งรออยู่บนรถก็ได้นะกร
นิกรสะดุ้งเล็กน้อย
ไงพูดอย่างนี้ละหมอ การอุตส่าห์ไม่กินอะไรเลยตั้งแต่บ่ายสองโมงจนกระทั่งบัดนี้ เพราะแกบอกว่า ผู้ที่โทรศัพท์ไปถึงแกเขาจะเลี้ยงอาหารค่ำพวกเรา
ดร.ดิเรกหัวเราะฮือฮือ หันมาทางเจ้าแห้ว
ฮะ แกจะนั่งคอยที่รถหรือจะขึ้นไปด้วย
เจ้าแห้วยิ้มแห้งๆรับประทานขึ้นไปด้วยสิขอรับ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแก่คุณหมอรับประทาน ผมจะได้สละชีพเพื่อคุณหมอที่รักของผม นายแพทย์หนุ่มพยักหน้ารับทราบ
อ๋อได้ ไปบนตึกเถอะเว้ยพวกเรา
ทันใดนั้นเอง ฝรั่งตาน้ำข้าวคนหนึ่งแต่งกายสากลชุดสีขาว ได้พาตัวเดินเข้ามาหาคณะพรรคสี่สหายอย่างร้อนรน เขาหยุดยืนเผชิญหน้าสี่สหายและท่านเจ้าคุณปัจจนึกกับเจ้าแห้วในระยะใกล้ชิด และเมื่อเขาสบตากับเจ้าแห้ว เจ้าแห้วก็ค่อยๆยกมือกุมด้ามปืนพกที่เหน็บไว้ใต้เข็มขัดทันที ชาวต่างประเทศในวัยกลางคนยิ้มให้เจ้าแห้วแล้วกล่าวกับเจ้าแห้วด้วยภาษาไทยอย่างชัดเจน
คุณจะยิงผมเหรอครับ
เจ้าแห้วแสยะยิ้มด้วยมุมปากข้างขวา ใครบอกคุณล่ะ
แต่คุณกำลังจับด้ามปืนพก
เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ